สวัสดีครับ ผมนายณัฐวุฒิแสนสมบัติ ห้อง อี ซี สาม อาร์ หนึ่ง ครับ
ดิฉันนางสาวธีรพรสมภา ห้อง อี ซี อี สาม อาร์ หนึ่ง ค่ะ
ดิฉันนางสาว Khanittha Khongautsa ห้อง อี ซี อี สาม อาร์ หนึ่ง ค่ะ
เราจะมาหาซิกมาโมเมนต์ที่จุด A กันนะคะ
ศูนย์
จะได้ หก คูณด้วยระยะทางก็คือ สอง ค่ะ บวกด้วย สิบสอง คูณด้วยระยะทางเป็น สี่ นะคะ
สี่
บวกด้วย หก คูณด้วยระยะทางก็คือ หก ลบด้วย จี วาย คูณระยะทางก็คือ สิบสอง เท่ากับ ศูนย์ค่ะ เราจะได้ จี วาย เท่ากับ เก้าสิบหก หารด้วย สิบสอง จะได้เท่ากับ แปด กิโลนิวตัน เราจะมาหาซิกมา เอฟ วาย กันนะคะ จะได้เท่ากับ เอ วาย ลบด้วย หก ลบด้วย สิบสอง ลบด้วย หก บวก แปด เท่ากับ ศูนย์ จะได้ เอ วาย เท่ากับ สิบหก กิโลนิวตัน
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาทำการตัดจอยจุดนี้นะครับ เราจะได้รูปนี้มา แล้วทีนี้เราก็จะมาหาซิกมาโมเมนต์ C เราจะ take โมเมนต์ที่จุด C นะครับ ศูนย์ เราก็จะมาหาเอ่อเซตาต่อเลยนะครับ
A B C
ซึ่งเราจะหาเป็นรูปใหญ่เลยนะครับ เราจะกด arctan ส่วนด้วย สามส่วนหก ก็จะได้มุมมาที่ ยี่สิบหกจุดห้าหก ซึ่งมุมตรงนี้กับตรงนี้จะเป็นมุมเดินนะครับ แล้วก็มุมตรงนี้นะครับ เราจะใช้ arctan สามส่วนสอง เราจะได้กดเครื่องคิดเลขไปแล้วเราจะได้ ห้าสิบหกจุดสามหนึ่ง ครับ เราก็จะทำการเทคโมเมนต์เลยนะครับ เราก็จะมาเจอผลมาครับ เรากำหนดให้ตามเข็มเป็นบวก เราก็จะได้ สิบหก คูณระยะ ก็คือ สี่ นะครับ แล้วก็เจนนี้ หก ชี้ลงเป็นลบครับ คูณสอง หก หก
เรา
คูณสอง แล้วก็
อันนี้คือ
จะเป็น
จุด E ใช่ไหม
ตัว เคเจแตกแรงเข้าที่แกนนี้นะฮะ
อันนี้ได้เป็น แปดจุดเจ็ดห้าลบ
ก็จะเป็นบวก เค เจ
อันนี้คือยังไม่ย้ายฝั่ง
cos
อันนี้ได้เป็น
ยี่สิบหกจุดห้าหก
ลบแปดจุดเจ็ดห้าลบสอง
ระยะทางตรงนี้จะเป็น สองครับ เท่ากับศูนย์ ต่อไปก็จะทำการย้ายข้างกันนะครับ เค เจ ย้าย เค จี มา ตรงนี้ เค เจ ก็จะเป็นบวก ย้าย ตัวนี้ครับ ก็จะย้ายไปก็จะกลายเป็นลบ ซึ่งกดเครื่องคิดเลขได้จะเป็น ห้าสิบสอง ซึ่งย้ายมาแล้วจะกลายเป็นติดลบนะครับ หารด้วยคอส ยี่สิบหก คูณสอง ยี่สิบหกจุดห้าหก คูณสอง กดเครื่องคิดเลข ออกมาก็จะได้ ยี่สิบเก้าจุดศูนย์เจ็ด ซึ่งมันติดลบก็จะเป็นแรงอัดนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะเช็คโมเมนต์ที่จุด J นะครับ ซึ่งเป็นจุดนี้ เท่ากับศูนย์ ซิกมาโมเมนต์ที่จุด J นะครับ เราก็จะ ได้มาเจอ ซี ดี นะฮะ ซึ่ง ทวนเข็มจะเป็นลบ ซี ดี คูณด้วย ระยะทางก็คือ สาม แล้วก็ สิบ บวกกับ สิบหก คูณระยะทางตรงนี้จะเป็น หก แล้วก็ ลบหก คูณระยะทางคือ สี่ แล้วก็จะ ลบ สิบสอง คูณระยะทางคือ สอง เท่ากับ ศูนย์ ทำการ ย้ายข้าง ซี ดี จะกลายเป็นบวก กับ แล้วก็กดพวกนี้รวมมานะฮะ จะได้อยู่ที่ กิโลนิวตัน จะเป็นแรงดึงนะครับ โอเคครับ
มาเราจะมาหาแรงในแนวแกน x กันนะคะ ซิกมา fx เท่ากับศูนย์ ทิศทางขวามีค่าเป็นบวกนะคะ ก็จะได้ ซี ดี นะคะ แรง ซี ดี สิบหก ลบด้วยแรง เค เจ ยี่สิบเก้าจุดศูนย์เจ็ด cos ยี่สิบหกจุดห้าหก แล้วก็ลบด้วยแรง ซี เจ นะคะ cos ห้าสิบหกจุดสามหนึ่ เท่ากับศูนย์ย้ายข้างมานะคะ ซี เจ จะเท่ากับ อันนี้เอามาลบกันนะคะ จะได้ สิบ ส่วนด้วย cos ห้าสิบหกจุดสามหนึ่ง เมื่อหารออกมาแล้วนะคะ ซี เจ จะเท่ากับ สิบแปดจุดศูนย์สาม กิโลนิวตัน เป็นแรงดึงค่ะ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ